ของไม่ใช่ แล้วจะเอา เอาหลุด ไม่ได้อะ ที่เรา Creator อ๋อน่าจะอันนี้ หนึ่งผู้รับชม Google <coughs> หน้าตาเป็นแบบนี้ ไหนอะ สวัสดีค่ะหนึ่งนาทีเท่าไหร่ละ นั่งก่อน กำลังงงๆอยู่ ยังงงๆกันอยู่ ไม่สด อ้าวตัวหาย เอาใหม่สตรีมเมอร์ ลีซาดา ลีซาดา สวัสดีค่ะ ทำไมหน้าเด็กจังเลย ทำไมหน้าตาดูเด็กจังเลยคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ไม่มีข้อมูล อือหือ ฮัลโหล ฮัลโหล สิบเอ็ด ดวงตา ว้าว มาจากไหนนี่ ท่องเที่ยวกันรอบดึกเหรอ สิบเก้า คนรับชมอยู่ ขอบคุณทั้ง สิบเก้า ท่านรับชมอยู่ รอบดึกเดินเที่ยวกันเหรอคะ ออกเที่ยวกันเหรอ สิทธิโชค สวัสดีคุณสิทธิโชคค่ะ ยินดีต้อนรับ สิบเก้า ดวงตา ยินดีต้อนรับค่ะ อาคำ เด็กอะไรนอนดึกป่านนี้ เด็กน้อย เด็กน้อยเหลือน้อยมากแล้ว ทักทายคุณสิทธิโชคค่ะ เดี๋ยวนะ ยินดีต้อนรับทุกการทักทาย เข้ามาจอยกันจอยกัน ชมจากที่ไหนเอ่ย คุณสิทธิโชค คุณรีสาดายา รีสาดายาแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร รีสาดายา สวัสดีครับ สวัสดีคุณสิทธิโชคค่ะ ชมจากไหนเอ่ย คุณสิทธิโชค ชมจากไหนคะ สิบเก้า Push Google ว้าว ใช่ ทำดนตรีไหม อืม อย่าดราม่าใช่ไหม กรุงเทพครับ ยินดีต้อนรับค่ะ อ่า ถ่ายทอดสดจากเขตเฮสเซน ประเทศเยอรมนี ประเทศเยอรมนี สูงมากไปไหมกล้อง เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องลงแป๊บหนึ่ง เหมือนจะเหนื่อย เอาไว้ต่ำก็แหงนคออ่านคอมเมนต์ เอาไว้สูงก็ โอเคหรือยัง ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ก็ยังสูงเหมือนเดิมอยู่ ขอบคุณที่แวะมาทักทายค่ะ คุณสิทธิโชค อ่า กรุงเทพมหานครครับ รีสาดา How old are you นะคะ อายุเท่าไหร่คุณรีสาดา เอาหน้าลูกชายหรือหน้าลูกสาว ลูกชาย มาใส่ใช่ไหมใช่ไหม โอเค อะไร เรวตะสวัสดีค่ะ แอลส่งแอลส่งลิงก์ไปถูกไหมไม่ถูกใช่ไหมเดี๋ยวส่งอีกทีหนึ่งส่งให้ตรงนี้ได้ไหม <laughs> มันมีเพื่อนเข้ามาอีก แอลส่งลิงก์ไปแล้วมันผิดลิงก์มันที่ส่งไปมันผิด อันนี้มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าสิบสี่เนาะสิบสี่เอ่อนะเดี๋ยวนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเรวตะหัวใจกอดกอดขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะที่ส่งลิงก์ไปมันเป็นลิงก์ของ <laughs> YouTube ถ่ายทอดสดเฉยๆมันไม่ใช่ลิงก์เข้าเข้าร่วมเดี๋ยวนะ Messenger วางจะอันเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ก็ก็เป็นลิงก์อันสุดท้ายที่คัดลอกไว้ คุณสามารถวางได้อ่าโอเคจะใช่ลิงก์อันนี้หรือเปล่าเจ็ดดวงตาขอบคุณค่ะเมื่อกี้มันยังขึ้นสองช่องอยู่นะแต่ตอนนี้มันหายไปแล้วช่องที่ส่วนร่วมสารแนยุ่งเยอะไหมครับ <laughs> ยุ่งเหมือนหัวเลยตอนนี้ยุ่งยุ่งอยู่ ยุ่งยุ่งอยู่นะคะคุณสารแนยินดีต้อนรับค่ะชมจากไหนคุณสารแนสารแนหรือสารแหน่เนาะทีนี้ <laughs> เออเด็กๆบ้านเรานอนดึกกันจังเลยนะคุณสารแหน่คุณอ่าลิสาดาก็ดึก <laughs> ได้ไหมใช่ไหมคุณอ่าหมอหมอเลวตะได้ไหมสุถูกต้องไหมนี่อ่า Go Live Together ใช่อันนี้ลิงก์อันนี้ใช่อ่าริสาดาเอาหนูเออหนูงงใช่ไหมหนูงงงงอะไรคะหนูนอนดึกหนูนอนดึกไอโซจากเกตเฮเซนนะคะตอนนี้อ่าห้าโมงสี่สิบห้านาทีจะเข้าหกโมงเย็นเนาะโมงเย็นสี่ดวงตาขอบคุณทุกการทักทายอืมน่ารักเลี้ยงหนูอ้าวชื่อช่องก็เมื่อกี้ชื่ออะไรนะสารแหน่ชื่อสเลอเริ่มแก่แต่ก็ยังแข็งแรงยุ่งไหมยุ่งไหมสงสัยจะอ่า <laughs> แซวเข้ามาได้ ทักทายเข้ามาได้ จะได้ไม่เหงา จะได้ไม่อยู่คุยคนเดียว คุยคนเดียวมันเหงา วันนี้ว่าจะร้องเพลงแต่เพลงใหม่ไม่ได้เด้ เพลงรุ่นไหนได้ เพลงรุ่น แต่ไม่รู้เสียงจะไหวหรือเปล่า เอาหมอ มันจะกอดๆอันเดียวแล้วเป็นยังไงล่ะเนี่ย ไม่ไปรับคำเชิญ ไม่ไปรับเทียบเชิญ หรือเป็นคนละลิงก์อีก